คลิปที่2ค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งนภา Official นะคะกลับมาบ้านแล้วเด้อบัดนี้ ปากแห้ง กลับมาอยู่บ้านเรามีเป็นยังไงเป็นเรื่องที่ปากแห้งเพราะได้มีเคล็ดลับดีๆ แนะนำแน่ ที่ช่วงหิวเขาบัดนี้ ออมมีหอย คุณยายนะคะอยู่ข้างหลัง เรากินโจ๊กก่อนนะมื้อเช้าแล้วเราจะกินยา สายๆมาประมาณ
เขาละติจาน
11 โมง เราจะกินข้าวสวย
ไปกินโจ๊กแล้วเค้นพุ่นละเขาจะกิน
นะครับอันนี้กิจวัตรประจำวันเรา ก่อนจะไปสวนต้อง ใส่บาตรแล้วก็ซื้อโจ๊กมาไว้ให้แม่ แล้วก็ไปสวน ก็สิกลับประมาณนี่ล่ะ8 โมง 8 โมงกว่า บางเทื่อคันได้น้ำเต้าหู้ไปห้องทองก็จะอยู่ประมาณ9 โมงก็ได้ พ่อแม่เรากินข้าวสายอยู่แล้วนะคะไม่มีปัญหา เรื่องทานข้าวโอ้ปากแห้งแห้ง อ้อมมีหอย เตรียมผักไว้แล้ว ของก็ผักค้างแล้ว ผักก็ซื้อผักก็ซื้อมาผักก็ไม่ได้ซื้อ โอ้ยเพียเริ่มลงแล้ว ผักซี่ ผักหอม ข้าวเบียร์ก็ตำไว้ตั้งเมื่อคืน ไปมากเลยกับเขาอยู่เลย
โทรศัพท์มันเพิ่นมีเขี้ยวนี้ ไล่นี้ข้างพุ่นน่ะ เอ้ยมันคัก
ผู้ใดเป็นเด็กจากก้อย นะ เสียงกระโลงงัวแล้วค่ะบ้านเฮากงเลงกงเลง
มันใจมันก็อยู่ได้ใครอยู่เอียน มันเป็นลูกยากแล้วโอ้ยโอ้ยบ่ได้กินอีหยัง
โอ้ใส่ยังใส่เสื้อสาวหน่อยเพชรบางแพงอยู่เลย ใส่ลงไป โอ้โหกลิ่นเหมือนจะเค็มเลยเนาะ เค็มนะเนี่ยกลิ่นแบบเนี้ย
เอาบ้านขามเอาที่ขามมันหวาน นี่เป็นขามหวานเกิน โอ้ยมันเป็นหน่วยที่ขามคือบ่ มันคนละพันธุ์บ่เนี่ยเนาะ นี่ล่ะเจ้า นี่ เก็บมันหลายก็บ่ได้กินสิ
อิหยังเป็นลายติ
อืม ก็เสียดาย
อยู่พยัคฆ์พุ่น นี่ เขาก็บ่มาขาย ขามหวานปีนี้ก็สิเฮ็ดยาก เป็นราคา
มันเฮ็ดยากล่ะ เป็นจั่งใดล่ะ ทุกปีก็คือจั่งบ่เป็นจั่งซี้
อากาศมันแปรปรวนเนาะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็ได้
บ่ทันได้กินซิมลองเบิ่งซั้นดอกไปบ่ายข้าวจั่ง
น่ะคุณยายสิบายบักขามตัวกินโจ๊กแล้วพุ่นน่ะสิซิมบักขามเบิ่งสิบักขามมาให้วานนี่ หอยก่อน นะคะ เอาละค่ะพี่น้องปึ๊บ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 ไล่ตาบ่ อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะรุ่งนภา Official ค่ะพี่น้องโอ้ย ย้านบ่ได้ไลฟ์สดง่าย นะคะ กดติดตามให้แหน่ ไปแล้วค่ะคลิปนี้ไปแล้ว ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ